ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ Banana กับ Banana Com Sale 2023 ซึ่งมาพร้อมกับอาณาจักรสินค้าไอทีที่ลดสูงสุดกันถึง 70% ค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะเรามีเป็นสินค้าไอทีมากมายเลยค่ะ ที่เรียกได้ว่าจัดโปรโมชั่นดีๆ มาฝากสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านภายในงาน Commart อีกด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะว่ากับงานคอม
ผ่อนได้นานสูงสุดคือ 48 เดือน โอ้โห นานไปเลย เมื่อกี้มีลูกค้าท่านหนึ่ง ซื้อโน้ตบุ๊กของเราไปในราคา 18,000 บาท แต่วันนี้ค่ะคุณ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาผ่อนชำระ
ต่อ gaming gear มากมายจากหลากหลายแบรนด์ดังนำมาให้ได้เลือกช็อปกันแบบครบครัน
พริตตี้สาวสวย ซุ้มสวยจัง
ฝากกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะนึกถึงไอทีนึกถึงแอดไวซ์จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เป็นดอกลำโพง ขอรอบซุ้มหน่อยสิ
Restore Tuning After Reboot
โอ้เจ๋ง ร้านใหญ่มาก สวยพริตตี้สาวสวย ความประกอบ DIY แซนดิส ลานจอดรถ commart เริ่มวันแรกนะครับ เต็มพื้นที่ เต็มพื้นที่ ตอนนี้ชั้นใต้ดินนะ รุงอัพ พาทัวร์งาน commart ไบเทคบางนานะครับ ข้างล่างก็มีร้านขายของนะ โอ้มีงาน เซ็นทรัลรถช็อปดอทนะเดี๋ยวไป commart ก่อนนะครับ โอ้คนเยอะมาก โอ้โห commart เบสเดล แผง layout commart มีอะไรบ้างอะ Banana เอ็ดแอดไวไอทีซิตี้ MSIJB Epson Speed AOC Power Buy iStudio มาครบทีม สินค้าไอทีซิตี้สินค้าเกี่ยวกับไอที อลังการงานสร้างมาก มาก็เจอพิตตี้ก่อนเลย พิตตี้สาวสวย AMD มาก่อนเลยครับ โอ้ในฟลอร์นะครับท่านผู้ชม จะพาทัวร์ด้านนี้ก่อน อันนี้อะไรอ่ะ JB เหรอ iStudio บรรยากาศไปเรื่อยๆกันนะ คีย์บอร์ด gaming เหรอ ในคนมุงดูเยอะยัง อ๋อ เป็นคีย์บอร์ดปุ่มไฮเทคของไอ้นี่นะ
ที่ดึงสวิตช์แล้วก็มีหนอกแล้วก็ถุง ใครที่สนใจมาเลือกกันได้ด้านนี้นะคะ แล้วเขาก็มีราคาส่วนลดให้ด้วยวันนี้จัดหนักจัดเต็มค่ะ
สินค้าเยอะมากเลย
ที่อาณาจักรของทางแอดไว้นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้เหลือเวลาอีก1
ขาตั้งจอ ทีวี
ชั่วโมงเท่านั้นนะคะกับสินค้านาทีทองจากทางแอดไว้ในเพจ
โอ้ ไฮเทคหมดเลยนะ
Facebook แอดไว้คลับนั่นเองกดไลค์กดแชร์กันเอาไว้นะจ๊ะแล้วก็ติดตามกันให้ดีค่ะสินค้าลดมาสูงสุดถึง 99% ด้วยค่ะ
โอ้คนเยอะมากเลยวันแรกนะเนี่ย
ในงานคอมมานะคะให้คุณได้ของ
Intel
สูงสุดถึง48 เดือนซื้อครบ 5,000 ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะเอาเป็นว่า
แอดไว้โอ้ซุ้มสวยจัง
ฝากกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
เป็นดอกลำโพง
นึกถึงไอทีนึกถึงแอดไว้จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ขอรอบซุ้มหน่อยสิ Intel องค์ประกอบ
Restore Tuning after reboot.
ระบบ Intel Core จอย7 Intel การจอแยก เดิน survey กันนะเจอแต่พิตตี้อ่ะ เดี๋ยวจะสวปไปฝั่งด้านนู้นดูหน่อย แอดไว้ JB JB เก้าอี้ gaming โอ้ JB ร้านใหญ่มาก เจอพิตตี้สาวสวย ความประกอบ DIY เซตคอมประกอบทั้งหมดเลยนะ DIY ล้วนๆ อุ้ย
มีปัญหา
ร้าน JB เคสคอมประกอบ เลือกได้ สุดยอดอลังการไอ้ gaming พิตตี้น่าจะเหนื่อยแล้วมั้ง ลองดูเซต DIY ของเขาหน่อย ความประกอบครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ FC ทุกท่าน มาเลือกดูได้เลยนะ โอ้เยอะแยะไปหมดเลย commart ร้าน JB เอาแอปตลอดทัวร์สวัสดีครับ FC ทุกท่าน อันนี้เราแวะเข้ามาดูงาน commart งาน commart นะครับ อันนี้โดนโซนของ ที่มาจัดบูธเกี่ยวกับไอทีนะครับ สินค้า มาให้เลือกพวก gaming มาครบเซต แซนดิส คนเยอะมากเลย งานวันแรก 30 พฤศจิกาถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะครับผม เจอกันได้ที่งาน commart ไบเทคบางนา แอดไว้ ร้านแอดไว้ ปลาหมากลุก คอม DIY ครับ จอมอนิเตอร์ นี่จะเป็นช่อง service นะ ขอดูหน่อยสิ JB ช่อง service 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 9 ช่อง อ๋อ นี่เป็นด้านหลัง อันนี้คือหลังบ้าน หลังบ้าน หลังบ้าน Lazada 9 Lazada Shopee D1 D2 D3 จัดเป็นสัดส่วนเลยนะ Lazada ตรงจุด service นะครับซื้อออนไลน์ซื้อหน้าร้านได้หมดเลยนะ Lazada Shopee เดี๋ยวเจาะให้ท่านผู้ชมรับชมก่อนเผื่อจะไปซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะ โกงาน commart อ๋อ นี่จะเป็นจุดบริการออกแพงกับภาษี จุด test สินค้าเหรอ โอ้ยาวเหยียด test สินค้า โอ้ อันนี้หลังบ้าน จุด service
อ๋อลูกค้าได้ MS แล้วลูกค้าไปที่จุดรับสินค้าเลย
จุดรับสินค้า อลังการงานสร้างแสงสีเสียง เราจะเลาะไปทางฝั่งนี้หน่อย ยังอยู่ในร้านแอดไว้อยู่นะ โอ้จุดคอมประกอบ DIY โอ้ นี่เลือกแล้วแบบจุใจเลยครับ คอมประกอบทุกแบรนด์มาหมดนะ Intel AMD Gigabyte ASUS PNY Galax
ได้เหมือนกันเห็นปะ
Inno 3 Vortex Toshiba Apacer โอ้ไล่ไม่หมดไม่หย่อนนะ เอท ITC โอ้นี่ฮะตัวอย่าง คอมเซ็ต นี่ครับตัวอย่างคอมเซ็ต ทางแอดไว้ จัดให้สวยงามตามท้องเรื่อง
รู้สด
สวยงามตามท้องเรื่องนะ ทางอาจจะแคบหน่อยนะ สวยงามตามท้องเรื่อง จุด service คอมประกอบ DIY ดูจากเซตอะไรที่จอมอนิเตอร์มีขาย AMD 9,900 AMD ราคาจอ สวยงามตาลายด้วยนะ แสงสีเสียง ลูกค้าเยอะ ทั้งลูกค้าทั้งพนักงานคนเยอะหมด เคส ตรวจเคส โน้ตบุ๊ก ขอรุ่นหน่อยดิ Acer Advanced นี่ Switchblade AMD 45,990 บาท Switchblade Acer 49,000 Advanced สวยงามมาก ชุดเซ็ตคอมประกอบ DIY เลือก ตามความจุใจได้เลย นี่คือแอดไว้นะครับ ไฟตัวนี้สวยงามมากเลยนะไฟตัวนี้ โอ้ ทะลุทะลวงทุกตอกทุกซอย พาลุยงาน commart นะฮะชุดคอมประกอบของ แบนนานา แบนนานา ชุดคอมชุดจอ gaming
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน Commart และตอนนี้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ Banana กับ Banana Com Sale 2023 ซึ่งมาพร้อมกับอาณาจักรสินค้าไอทีที่ลดสูงสุดกันถึง 70%ค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะเรามีเป็นสินค้าไอทีมากมายเลยค่ะ ที่เรียกได้ว่าจัดโปรโมชั่นดีๆ มาฝากสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านภายในงาน Commart ด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะว่ากับงาน Commart กับงานคอมที่ใหญ่ที่สุดส่งท้ายปีกันด้วย ซึ่งบานาน่าของเราก็จัดเต็มค่ะ กับอาณาจักรสินค้าไอทีบริเวณบูธบานาน่าฮอ99 แห่งนี้นั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนี้ เวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 3 ทุ่มของทุกวันนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้เป็นในส่วนของโน้ตบุ๊ก accessory หรือมองหาเป็น gadget กันอยู่ แวะเข้ามาดูภายในบูธบานาน่าของเรากันได้เลยค่ะ เพราะเราขนกันมาเป็นกองทัพกันเลย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กจากหลากหลายแบรนด์ดังชั้นนำ เดสก์ท็อป Surface สินค้าคอมประกอบ gaming gear มากมายจากหลากหลายแบรนด์ดังนำมาให้ได้เลือกช็อปกันแบบครบครัน รวมไปถึง accessory และ gadget พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกด้วย
IT City
และโปรดีๆแบบนี้ค่ะ
ด้วยยังไม่พอต้องบอกเลยว่าใครที่บอกว่าไม่มีบัตรเครดิตไม่เป็นไรค่ะหนึ่งบัตรประชาชนบัตรประชาชนใบเดียวนะคะสามารถผ่อนได้แล้วที่เพเน็กเอต้านั่นเองค่ะสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีบัตรเครดิตอยากจะได้บัตรประชาชนสักใบเดียวทำยังไงเพเน็กเอ็กต้าของเราวันนี้นะคะท่านสามารถเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ที่บูธ IT City ของเราได้เลยค่ะซึ่งก็บอกเลยว่าโอ้โหง่ายมากเพียงแค่คุณมีบัตรประชาชนใบเดียววันนี้คุณสมัครใช่ไหมคะคุณจะทราบผลทันทีแล้วสามารถใช้ได้ทันทีด้วยนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่า Paynext Extra ดียังไงคือหนึ่งนะผ่อนได้นานสูงสุดคือ 48 เดือนโอ้โห นานไปเลยเมื่อกี้มีลูกค้าท่านหนึ่งซื้อโน้ตบุ๊กของเราไปในราคา 18,000 บาทแต่วันนี้ค่ะคุณต้องบอกเลยนะคะว่าเขาผ่อนชำระ 48 เดือนคือนานสูงสุด 48 เดือนตกเดือนละ 300 บาทโอ้โห บอกเลยว่าสุดคุ้มจริงๆนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ท่านไหนสนใจก็เรียนเชิญค่ะมาได้ที่บูธ
IT City นี่อลังการงานสร้างมาก
IT City ของเราด้วยนั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของมอนิเตอร์ใครบอกว่าวันนี้นะคะอยากได้ไปในส่วนของมอนิเตอร์ของเราก็จัดโปรโมชั่นให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะต้องบอกเลยว่าสุดคุ้มจริงๆสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะมอนิเตอร์ของเราจัดโปรโมชั่นหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ โอเค